สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับนนท์จะพาทุกคนมาตัดผมใหม่อีกแล้วนะครับแล้วก็มารีวิวร้านทำผมนะครับที่ชื่อว่าร้าน the esquire นะครับ barber club ที่เอกมัยซอย 10 นั่นเองคือต้องบอกอย่างนี้ว่าวันนี้ไม่ได้ตัดผมแบบเปลี่ยนแปลงลุคมากมายนะครับคือยังอยู่ในเทรนด์ของปีนี้อยู่ก็คือไม่สั้นไปไม่ยาวจนเกินไปนะครับอยู่ประมาณนี้แค่ตัดแต่งทรงผมให้แบบดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ร้านนี้นะครับเขามีโปรแกรมเกี่ยวกับการ Detox หนังศีรษะบำรุงเส้นผมอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูช่องนนท์นะครับยังไม่ได้กด Subscribe นะครับช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
Something da ba da ba da ba yeah. Da ba da ba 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 da ba ba da ba ba da ba ba yeah. Yeah.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ DFI Barber นะคะสาขาเอกมัยสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้คุณนนท์จองคิวไว้นะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้คุณนนท์ก็จะมาใช้บริการเป็นตัดแล้วก็ทำดีท็อกนะคะ
ตัดครับ
เดี๋ยวเชิญช่างขิมนะคะ
ใช่ครับ โอเค
ค่ะ
ได้ครับตรงไหนครับตรงนี้เลยนะโอเคสวัสดีครับช่างขิงครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากด้วยวันนี้ตัดให้หน่อยเดี๋ยวให้ช่างขิมดีไซน์ให้เลยนะครับครับผม
เดี๋ยวจัดการให้เลย
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเน้นเก็บด้านข้าง เพราะตอนนี้มันเริ่มยาวมันจะดูพองออกมา
ใช่ครับอ่า
ความยาวด้านบนก็อาจจะแค่เล็มดูเข้าทรงจะเอาออกไม่ค่อยเยอะ วันนี้น่าจะเน้นเก็บเป็นด้านข้างมากกว่า
ครับ ครับ
โอเค
And all the memories of my new home. Ventilated echoes playing to and fro, to and fro, back and forth, yeah.
เดี๋ยวด้านข้างก็คือเราก็จะเริ่มด้วยใช้แบตเตอเลี่ยนก่อนเก็บทรง
ครับ
เบอร์ที่จะใช้คือนนอยากไว้ให้แบบมันไม่ดูสั้นมากจะเปิดเป็นเบอร์ใหญ่ๆหน่อย
ใช่ ครับ
ก็ที่จะใช้จะเป็นเบอร์3
อือฮึโอเคได้เลยครับ
Stockholm. Now I never wanna go home. I left my heart in Stockholm. Now I never wanna go.
ก็จะใช้กรรไกรไล่ตรงช่วงขอบนี้ให้มันดูนุ่มขึ้นเพราะบางทีงานแบตเตอเลี่ยนมันยังมีความแข็งนิดหนึ่งกรรไกรมันจะมีความทำให้ดู
ครับ อือฮึ
soft มากขึ้น
อ๋อเป็นไล่ไล่ไล่เก็บให้มัน soft
About you day and night. I can't
เหล่านี้เราจะเป่าแห้งนะคะเราจะเช็ค
ครับ
detail อีกรอบหนึ่งตอนผมแห้ง
โอเคครับ
lie. I love the way you're messing with my mind. I can't get enough of my.
อันนี้ผมยังมีความหนาอยู่นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะทำให้มันดูบาง
ครับ พอผมหนามันก็เลยทำให้
เซ็ตยากด้วยค่ะทรงผมมันจะดูแบบ
ครับอือฮึ
ฟูๆยุ่งๆ
มันไม่ไปด้วยกันอ่ะ <laughs> ใช่ไหมมันดูแบบ
ใช่
หัวโตได้ป่ะอืม
ใช่ อันนี้ที่วันนี้ทำให้ก็คือเราเน้นเก็บความยาวด้านบนนิดหน่อยแล้วก็เก็บด้านข้างที่มันพองออกมา
ครับ อือฮึ
หัวจะได้ดูไม่โตแล้วก็ที่เน้นเยอะๆวันนี้ก็คือทำให้ผมด้านบนมันดูพลิ้ว
อือฮึ
เวลาที่เราเสยหรือเราเซตอย่างเงี้ยมันจะได้เซตยาก
เป็น volume ดูอะไรให้มันอืม
ใช่ เพราะไม่งั้นมันจะดูฟูๆยุ่งๆ
ครับ
ทำให้เซตผมยาก
My sweet Madeline, you're the
คืออย่างนี้ที่นี่ครับก็จะมีเกี่ยวกับบริการทั้งกันทั้งโกนหนวดกันคิ้วแล้วก็รวมถึงอะไรนะใช้ผ้าร้อนใช่ไหมครับนวดผ่อนคลายประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ผ้าร้อนนวด
No, I can't stop. So I'm not giving you up. No, I give you.
ตอนนี้ก็ตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอน Detox ของเขาเรียกหนังศีรษะไหมคุณขิมใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่ค่ะก็คือจะทำความสะอาดหนังศีรษะก่อนจะทำเราจะมีส่องกล้องให้ดูด้วยว่าหนังศีรษะลูกค้าเป็นยังไง
อือฮึโอเคครับจริงๆก็อันนี้คืออยากมาลองเลยคือคอร์สนี้ตัดผมแล้วก็Detox เกี่ยวกับหนังศีรษะนะนี่ครับกาแฟ drip ที่ทางร้านเตรียมไว้ให้ ชื่นใจ
ก็จากที่ดูเนี่ยคือมีปริมาณเส้นผมขึ้นค่อนข้างถี่
ครับ
มันจะมีถ้าเกิดคนไหนที่แบบผมบางเนี่ยความสเปซมันจะกว้างมากตอนนี้ถือว่าขึ้นถี่มาก
ยังสุขภาพดีอยู่นะอ่าฮะไม่ทำไม
ใช่ยังเป็นคนผมหนา เห็นอันนี้ไหมคะ อันเนี้ยมันคือพวกก้อนแบบสกปรก
นี่เหรอครับ
ใช่ใช่มันจะเป็นเหมือน ก้อนอุดตันไขมันนะคะ
อ๋อเป็นพวกไขมันอ่ะฮะ
อุดตันใช่ถ้าเราไม่ทำความสะอาดมันเนี่ย คือมันอาจจะมีโอกาสทำให้เกิดผมร่วงได้ แต่โดยรวมก็คือเวลาส่องอะทุกคนจะมีอยู่แล้วแค่ว่าคนไหนเป็นเยอะเป็นน้อย อย่างของอันนี้ถือว่าไม่ได้เป็นเยอะมากนะคะถือว่าเป็นนิดหน่อยเป็นปกติค่ะทุกคนยังไงก็ต้องมีพวกสกปรกอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วก็ดูหนังศีรษะมีความมันนิดนึง
มันคือดีหรือไม่ดีครับ
เนี่ยแล้วแต่ค่ะมันถ้ามันกำลังพอดีจริงๆมันก็ช่วย protect จริงๆน้ำมันคือมันจะช่วย protect หนังศีรษะเวลาที่เราเจอสารเคมีอะไรพวกนี้
ครับ
ถ้าคนที่หนังศีรษะแห้งมากๆมันจะไม่มีน้ำมันมา protect อะไรพวกนี้ได้
อ่าฮะหนังหัวลอกอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ process ในการทำนะคะคือจะเริ่มต้นด้วยการนวดให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลาย
อือฮึ
เสร็จแล้วก็จะลงเป็นโคลนที่ดูดสิ่งสกปรกออกมาจากรูขุมขนผมแล้วก็จะใช้เครื่องนาโนบิตอะค่ะเหมือนผลักให้มันเข้าไปได้ลึกมากขึ้นเสร็จแล้วก็จะมีการสระผมด้วยผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม
ครับ ครับ อ่าฮะ
Detox
You were the other half of my heart. Wanna be so the other half of my heart. Wanna be so yeah. You make me wanna be something more. You are the other half of my heart. Ooh, the other half of my heart. Oh, you are the
เนี่ยมันจะดูรู้สึกว่ามันดูใสขึ้นตรงโคนสังเกต
อืม ครับ
ที่มันมีเกาะเกาะตอนแรกจะดูคลีนขึ้น
เพราะตัวโคนนะฮะใช่มันดูดไป
ใช่ค่ะเป็นตัวพระเอกเลยตัวดูดลงไป
Why are you going back and forth? I can't keep up with your mood swing.
ก็วันนี้ที่ตัดผมให้นนท์นะคะก็คือนนท์พอผมยาวเนี่ยมันจะมีความฟูจะดูหัวโตๆอย่างเงี้ยแล้วก็เลยจะเน้นเก็บผมด้านข้างให้มันมีความเนียบหน่อยแล้วก็ส่วนข้างบนเนี่ยนนท์ยังอยากให้มีความยาวเหลืออยู่
ครับ อือฮึ
แล้วก็เล็มออกนิดหน่อยแล้วเราก็เน้นความพลิ้วเข้าไปให้เวลาเซ็ตผมเซ็ตได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็วันนี้มีเพิ่ม Detox เลยค่ะแล้วก็คือจะช่วยขจัดพวกสิ่งสกปรกเพราะว่านนท์เป็นคนเซ็ตผมบ่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
บางทีมีโอกาสที่แบบสระผมอะไรอย่างเงี้ยไม่สะอาดอย่างเงี้ยมันก็จะไปหมักหมมอยู่ที่หนังศีรษะแล้วอาจจะทำให้ผมร่วง
อือฮึ
ตัว Detox ก็คือช่วยได้
ครับเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการตัดผมที่ร้าน the esquire นะครับBarber Club นะที่เอกมัยซอย 10 นะครับก็ช่างขิมตัดให้นนท์นะซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะเห็นว่าเกี่ยวกับเรื่องของการไว้ทรงผมของนนท์คือยังคงไว้แบบยาวที่กำลังพอดีอยู่นะครับอยู่ในเทรนด์ที่นนท์บอกในปีนี้คือไม่สั้นไปไม่ยาวจนเกินไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บด้านบนไว้เยอะอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะดัดในอนาคตนะที่นี่จะมีโต๊ะตัดอยู่ทั้งหมด4โต๊ะนะครับแล้วก็มีช่างอยู่ทั้งหมด4ท่านนะครับใครเข้ามาก็สามารถโทรเข้ามาจองล่วงหน้าก่อนได้นะเดี๋ยวนนท์จะทิ้งลิงก์ Fanpage ไว้ให้ที่นี่มีทั้งตัดนะครับมีทั้งดัดด้วยแล้วก็ทำสีก็คือปิดผมขาวนะครับก็แวะเข้ามาใช้บริการกันได้และที่อยากให้ลองอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ Detox นะครับหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมในการบำรุงนะครับก็แนะนำสำหรับคุณผู้ชายนะโอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปค่าตัดคือ
ค่าตัดอยู่ที่ 650 บาทนะคะ
650 นะครับแล้วก็
แล้วก็ทำ Detox อยู่ที่
Detox
1,650 บาท
สองอย่างนี้ก็คือ 2,300 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับ Fanpage และแฟนช่อง ChinoToShare นะครับวันนี้ที่พามาตัดผมแล้วก็เพื่อนๆดูคลิปนี้จนจบนะครับเราจะแจกรางวัลนะครับมาตัดผมที่ the esquire นะครับเอกมัยซอย 10 นะทั้งหมด 5 รางวัลและรวมถึงโปรแกรม Detox ด้วยนะรอติดตามกติกาทั้งหมดนะทาง Fanpage ChinoToShare นะครับโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
I'll do. Love you, I will love you.